แรกเลยเปรี้ยวหวาน
สวัสดีนะครับนะครับ ก็มาเจอกับกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าศาลอาญานะครับ กับหมู่บ้านศาลอาญารัชดานะครับ ผมวันนี้ก็น้องปูนนะครับ ผม น้องปูนก็มาอดอาหารวันแรกนะครับ ผมนะครับ ซึ่งอ่า เมื่อวานน้องตี้นะครับ ก็อ่า ถูกอัยการสั่งฟ้องนะครับ ผมแล้วก็ศาลไม่ได้ให้ประกันตัวนะครับ โดยให้โดยให้เหตุผลว่าอ่ามีอัตราโทษสูงนะครับ ผมแล้วก็ กลัวจะหลบหนีนะครับ ผมนะครับ แล้วน้องฟิวก็เลยอ่ามานั่งอดอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ ผมนะครับ ก็น้องฟิวก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของอ่า อ่ากลุ่มราษฎรเอ้ยนะครับ ผมนะครับ ซึ่งอ่าเขา อ่าสนิทสนมกับน้องตี้นะครับ ผมนะครับ ซึ่งอ่า ซึ่งไม่อ่าไม่เฉพาะน้องฟิลที่สนิทสนมนะก็คือแบบ ทุกคนในม็อบนะครับ น้องตี้ให้อ่าความเป็นกันเองหมดนะครับ ไม่หยิ่งไม่อะไรนะครับ คือใครขอคุยใครขอสัมภาษณ์ขออะไรคือ เอ่อ เขาคุยทุกเรื่องนะครับ ผมนะครับ สวัสดีครับพี่โหน่ง มากินมะม่วงมามากินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันครับ มีอ่าผู้ใหญ่ใจดีเขาเอามะม่วงมาให้สามกล่องนะครับ ผม ครับก็
ฝากมัน รู้เธอเห็นหรือยัง
อะไร
หัวมันมีรูปหัวใจด้วยนะไอเป็ดตัวนั้นอะ
ฮะ เป็ดอะไร
นั่นนะ เป็ดนั่นอะเป็ดนั่นอะ
เป็ดอะไร
เป็ดใครไม่รู้อะ ใครเลี้ยงเป็ด
อ้าวของใครอ่ะ
ของเรา
ขอบคุณครับ
เธอไม่เกี่ยวหรอกรู้เธอกินคนเดียวไป เท่าไหร่แล้ว
ครับ
จะทำงานแล้วนะ
ก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ ตอนนี้กิ๊กนะครับก็เอ่อ มาอยู่แทนน้องอ่าปุ๊กปิ๊กนะครับ ผมนะครับ ซึ่งเมื่อคืนน้องปุ๊กปิ๊กเขาก็อยู่นี่ทั้งคืนนะครับ นะครับ ก็
น้องกลัว
ครับก็มีพี่ขุนแผนอยู่ด้วยนะครับ อ๋อมีน้องเป็ดด้วยนะครับ วันนี้
ฟิลอ๋อฟิลกับแม่ แล้วก็ ใช่ฟิล นะนี่น้อง บอกแหมเจ๊ปั๊บเป็นอะไรกับจันแผนหรือเปล่าวะทำไมมันถูกมันเหมือนใจกันจังวะ เป็นอะไรกับเจ๊ปั๊บหรือเปล่า ทำงานดีกว่า
วันนี้นะครับนุก็เอางานมาทำที่นี่ด้วยนะครับ ก็ <coughs> เปิดรับออเดอร์ทุเรียนนะครับ พวงมณีนะครับผม ครับเปิดรับออเดอร์ทุเรียนพวงมณีนะครับ
โลอะไรโลอะไร
ลูกละเก้าสิบแปดบาท
อ้าวไม่ขายเป็นโลเหรอ
ก็ลูกละประมาณโลถึงแปดขีดถึงโลสองอ่ะ
ทุเรียนฮัลโหลค่ะ
พูดอะไรสักที
พวงมณี ททุเรียนจิ๋วอ่ะ ทุเรียนจิ๋วลูกประมาณเนี้ย
ขา
ขายเป็นลูกเหรอ ลูกประมาณไหนมึงจะเนี่ย
ลูกลูกละเก้าสิบแปดบาท สามลูกส่งฟรี สามลูกส่งฟรีทุกที่ในจังหวัดนนท์ ต่างจังหวัดคิดค่าส่งตามจริง
ลูกโลเองเหรอ
ประมาณโลนึงอ่ะ
ไม่ใช่ของฉันฉันไม่กินหรอกทุเรียนนี่
วันนี้ อะ
ไม่กิน กินเรียนแข็งด้วย โมกมีกินข้าววันละสี่มื้อ
ไม่ไม่ค่ะหมายถึงว่าสั่งได้
ห้ามื้อ บางบางทีก็เจ็ดมื้อ
ไม่ยังไม่ กินอะไรนะ
มั่วแล้ว
ว่า
มั่วอะไร กินอย่างน้อยห้ามื้อแบบปิ๊กอ่ะ
ปุกปิ๊กหิวอีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นอะไรอย่างเนี่ย แต่ก็เดินอย่างเงี้ยนะตลอดอะ
พี่แผนกินยาหรือยัง แผนกินยายัง
กินหมดแล้วยาวหมดแล้วครับ
พี่แผนกินหมดแล้วครับ แล้วก็กินทุเรียนไปพูงแล้ว
โอ้ย
นะครับ
กินไปเม็ดเดียวอย่าใส่ร้ายกูทุเรียนกูไม่กิน
อ่า เม็ดหนึ่งนะครับ
มีทุเรียนแข็งแข็ง
จะ
แข็งแข็งวันนี้นุกกินไปภูเบอเริ่มเลยอ่ะ
ไม่กินทุเรียนนิ่ม
แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็แม่ค้าให้มา สองภูโลกว่า ผมกินไปแล้วภูหนึ่งเจ็ดขีด มันอิ่มเลย
แล้วอ๋อยังถามว่าดราม่าเรื่องอะไรกันเรื่องที่พูดเมื่อกี้เนี่ยได้ยินในไลฟ์ในไลฟ์ก็ได้ยินถามว่าดราม่าเรื่องอะไรกัน
อะ
แล้วก็ได้ยินที่เรา
อ๋อเรื่อง เรื่องเมื่อคืนไหมที่ว่าเรื่องอ่าตำรวจเขามาจับน่ะ
ได้แต่เรื่องนั้นแหละ
ที่ว่าคอมเมนต์น่ะ ใช่ไหม ที่เขาบอกว่า
อะไรดราม่าอะไรเรา
ทำไมไปง่ายจังอะไรอ่ะ ฮะ ไม่รู้ใครครับ
เพราะเราไม่ดราม่า เรามีแต่ด่าแม่
ไม่ใช่คือ คือจุดประสงค์ของเราที่มาอยู่ตรงนี้
อ้าววันนี้ตัวเท้าอ่ะ
คือ อ่าประจานศาลใช่ไหมครับ นะครับ ซึ่งเราก็ไม่อยากจะมีปัญหากับตำรวจ ไม่อยากจะมีปัญหากับใคร นะครับ เราก็ให้ความร่วมมือแหละครับผมนะครับ ถ้าเกิดเราไปขัดขืนเราเราก็จะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
บ้าง แต่ก็สองชิ้นยังลงเลย
กระจอก
ดอกอะไรก็ได้สองชิ้นไงมึงทีเดียว มึงลองสองชิ้นกับกูเนี่ย ตามด้วยต้นไม้ไปกันโดนแล้วก็เล่นมา ไหนบอกว่ามาห้าสิบบาท
อะไร ก่อนกูพูดของข้าวไปเรื่อย
โกหกที่ผายเลยหลอกกูว่า
ก็คือร้านไหนข้าวคือกูผิดแรงหมาเนี่ย
หลอกหลอกกู
ถ้วยใส่ข้าวแปดสิบบาทแล้วก็จานหนึ่งก็เจียมเก้าสิบห้าบาท
หลอก
แล้วก็ แต่กับผมที่ก็ส่งข้าวหวาน
ฝั่งนู้นก็มีคนอดอาหารหนึ่งคนนะครับผมฝั่งนู้นนะครับเป็นอ่า นาเลิศนะครับผมนะครับจากอ่าหมู่บ้านทะลุฟ้านะครับผม ก็ฝั่งนี้นะครับก็มี น้องฟิลนะครับผมนะครับอดอาหารนะครับ
อย่าเลย
ต้องกินยาหรือว่าพ่อกินยาไปแล้ว
แต่พวกเราที่เหลือไม่ได้อดนะครับ
เนี่ยถ้าถ้าเรื่องถูกเรื่องอะไร
ว่าทางทีมงานยังอยู่ได้ผมจีนบอกก็ดีครับถ้าอยู่ได้ก็ดีอยากจะอยู่แล้ว อยู่ได้หลายปีไง
เยอะอยากอยู่ไหนก็อยู่ไป
ดีถ้าอยู่ได้ก็ดี
อร่อยไหมลูก
ไม่ได้ อยากอยู่แล้วโอเค
พี่ลูกมาเตรียมตัว อาบน้ำแล้ว อะไรกันน่ะอะไรคืออะไร
ได้ดีครับ
วัด
อยากอยู่ได้
ไม่ไป
ได้ยินข่าวว่าเขาบอกเลยไง
ตรงไหน
ตามเข้ามา
อะไรจะเรียกเลยง่วงเหรอ
<laughs> ไอลิฟ
ใครที่อะไรให้
ไอลิฟทุเรียนหมดแล้ว มีแต่ข้าวเหนียวมะม่วง
ใครจะกินทุเรียน
ไอลิฟไอลิฟ
ของของน้ำเป็น ตัวผลไม่เหลือไม่เหลือ อันนี้คือ จะทำว่าเรานะคะ
นี่นี่นี่
ก็อยู่มะม่วงนะคะ
เดี๋ยวกี้ภูโชว์เขาอะเดี๋ยวตัวเองก็ไม่ได้กินนะมางอนอีก
กินไปแล้วก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ โคตรหวานอ่ะ
อะไร
ก็นั่นแหละค่ะที่เห็นที่บอกอยากเอาที่เห็นไป
จะกินเปล่า อยากกินเปล่า
วันนี้มีคนใจดีเอามะม่วงมาให้
รู้เธอวันนี้เธอร้อนในแน่
ไม่ร้อนหรอกเรากินได้เป็นนะเนี่ย
ร้อยลูก ใจดีมาให้ร้อยลูก เราก็เลยเราก็เลยไปซื้อของกินมา
โอ้ย ขาอย่าง
เดี๋ยวตอนเย็นถึงจะเอา อ่ารอเด็กๆมาถึงจะเอาไม้พาเลทไปลงนะครับจะได้จัดที่จัดทางให้เรียบร้อยเลยนะครับ
แต่มะม่วงก็มันก็จะแก่ไม่จัดเราอาจจะเก็บเก็บหน่อย
ฮะ
มะม่วงอาจจะแก่ไม่จัดเราอาจจะรีบเก็บหน่อยมันแก่แก่เยอะไม่ทัน เดี๋ยวนี้เปรี้ยวมาก
มะม่วงบ่มมันจะมะม่วงบ่มมันจะเปรี้ยวๆหน่อยปะบ่มแก๊สอ่ะ
ใช่หรอกเกี่ยวกับมะม่วงแก่หรือไม่แก่ถ้าแก่หวานมาแหละ
กูว่าน่ากลัวมากเลย จะท่าเปลี่ยนเนี่ย
บางทีเขาคนเขาเก็บเองก็เก็บไม่เป็น
เรียกพ่อเหรอ
ตอนขายม่วงอยู่ รู้ผมม่วงขาย
ไม่ ก็คือเป็นอะไรที่คนที่ตอนเขามาพูด
เนี่ยคนคนอาจจะเก็บเองนะไม่รู้นะเพราะมีทีเดียวหมด
ที่พี่แบบเป็นของพ่อ
เนี่ยเป็นความโชคดี
ของเรา ออเดอร์เกินนี่เงินอันนี้ยืมเงินตะแผนหมื่นหนึ่งไหมอ่ะวันนี้
อ๋อหมู่บ้านไม่โดนรื้อแค่ ให้ย้ายไปให้ไกลเพราะพระบรมฉายาลักษณ์อ๋อโอเคโอเค
มาช่วยอะไรวะ ฮะ
ก็ดีดีดีครับ
ไง
เกี่ยวอะไร เรียนเหรอ
เออโซนบ้านเราทำร้ายกัน
พี่แก่เดี๋ยวเธอจด ลูกค้าหลงบ้างแหละวันเนี้ย
ได้ป้าเป้าอยู่นู่นก็รู้แล้วครับว่าเป้าอยู่นู่น ไอ้ป้าเป้าอยู่นู่นดีแล้วครับไอ้แกได้ช่วยน้องๆปะทะคอฟอ ให้ป้าเป้า อยู่แนวหน้า
เขาฝอกลับไปยังยังใช่ป่ะ
ไม่รู้
ก็มาประจำนั่นเลยมั้ง
มันต้องเขียนทีเดียวเว้ยถ้าตอบตอนเนี้ยถ้าเขียนไปเนี่ย หลงที่หายเลยเนี่ย
ใช่เธอ
หน่อยตอบ
ใช่เธอก็อย่าเพิ่งตอบเธอก็เขียนไปก่อนดิ
มันตีกันคอมเมนต์มันก็กดไอ้นี่มันก็ฝัดไปฝัดมาไอ้พวกเนี้ยที่มันอยู่ในเนี้ย
แล้วทำไงอ่ะ
แป๊บนึง เดี๋ยวว่าจะเขียนใน
ทำใจก่อนเนาะ
เนี่ย เหลือให้หนูด้วยแม่ง
ฮะ
นี่ ไอ้ไอ้ลีฟมันบอกแม่งหมดเหลือมันหน่อย
แล้วจับไม่เหลือ
โหเก็บเม็ดอยู่แล้วซื้อไข่
ใครว่าง
ถ้าตำรวจเขายอมให้อยู่ก็ดีแล้ว นะ ยอมให้อยู่ยอมให้กางเต็นท์ก็ดีแล้วไม่กางผ้าใบก็ไม่เป็นไรแต่ตรงของเราเนี่ยกางเต็นท์ไม่ได้กางผ้าใบก็ไม่ได้กางอะไรไม่ได้นะของเราเนี่ย
เป็นอะไรกันหนาเนี่ยฮะ
มีแต่ฝนตกเนี่ย
อ๋อต้องเต็ม
เราก็เต็นท์มากางเนาะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้กางก็ต้องฝนตก ฝนหยุดก็เก็บแดดร้อนเราก็ไม่ได้กางนะ
สวัสดีครับ
แกก็รับอ่ะ
แต่เราก็พยายามอยู่อยู่แบบไม่มีปัญหานะ
เดี๋ยวต้องเอาสีเอาเต็นท์สีส้มนี่ไปเปลี่ยนเอาสีฟ้าออกมา
ทำไมอ่ะ
ก็จะเอานี้ไปกลางแล้วก็ปูปูไม้อะ
มาเปล่า
สีฟ้ามันเล็กอะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเนอะมอเตอร์มอเตอร์ไซค์ขี่ไม่เป็นนะจ๊ะ
อางุน อางุน เต็น เต็น
เต็นท์เต็นท์
โทร
อ๋อจะเอาอันใหญ่ทีเดียวเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวเราไปตามต่อใน Facebook ของกระเทยลูกอ่อนนะจ๊ะเราขอปิดปิดไลฟ์ใน YouTube ก่อนนะคะ
โทรให้รู้เรื่อง ไม่รู้เดี๋ยวรู้ไปเช่าตรงไหนเช่าได้
ต้องโทรถามไหมนั่นน่ะ
เออเดี๋ยวก็เราตรงนี้รู้เรื่องก่อน
สวัสดีคุณแม่หน่อยนะคะ เดี๋ยวไปตามต่อใน Facebook นะคะหนูขอปิดไลฟ์ YouTube ก่อนนะเพราะว่าหนูจะฝากน้องสาวไลฟ์สดไว้ว่าหนูจะไปนอน
ไม่มีวัน
เอาตรงนี้รู้เรื่องก่อนว่าได้หรือไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยเช่า
หมอนที่ไหน
มันไม่มีคนนอนอ่ะ
ของเรากางเต็นท์ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรไม่ได้เราแขวนผ้าก็ไม่ได้แขวนป้ายก็ไม่ได้ เอาแขวนป้ายได้ก็เหมาะแล้ววันนี้มีเพื่อนเอาป้ายมาให้ด้วยเดี๋ยวว่าจะเอาไปหน้าเรือนจำไว้ในเรือนจำแต่เราแขวนไม่ได้ก่อน เราก็อยากจะแขวนป้ายนะ ยังไม่มีใครนั่งอดอาหารนะ ใครจะอดอาหาร
ฟิวฟิวอดอาหาร
พูดจริงพูดเล่น อดหรือยังยังไง
อดแล้วอดแล้วอดแล้ว พี่พาไปอาบน้ำ
ไม่รู้เรื่องเลย อดตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อเช้า
เออแล้วเมื่อเช้า
อ่ามี ตุ๊กกิ๊กบอกว่าเออ
ฟิวฟิวอดอาหาร
มีฟิวฟิวมานั่งอดอาหารนะตั้งแต่เมื่อเช้านะผมไม่รู้เพิ่งจะรู้ เราเห็นอยู่แหละฟิวอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วแต่ไม่รู้มันอดอาหาร
สวัสดีนะครับ
อะไรวะมันไม่ได้วะ
เนี่ยน้องคนหนึ่งบอกอยู่อดอาหารก็คนนี้แหละ
ไป ไป
จริงๆแล้วเราไม่อยากให้อดนะครับผม
ไปแล้วค่ะทุกคนจะมาไปเปล่าอ้วน
ไปไหนอ่ะ
เรา
โรงแรม
เราเพียงแค่มานั่ง มานั่งมานอนประจาน ประจานให้เขาเอ่อรู้ผิดชอบชั่วดีเท่านั้นก็พอนะครับผม
ไปฟิว
ครับแต่การอดอาหารมันมันก็จะเป็นการทรมานตัวเองนะครับผมนะครับ
ไปเป้าไหม ไปไหมเปล่า ฟิวปะ เป็นไงอ่ะ
ปุ๊ก
ขับไม่เป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ เมื่อคืน เมื่อคืนดีกลับเร็ว ด่านด่านปากซอยบ้านเบิ่ม
ไม่เป็นไรเพราะนนท์ยังไม่มี
ใช่ป่ะ มันด่านอะไรไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ
ด่านอะไรช่างแม่งไม่ใช่เคอร์ฟิวเคอร์ฟิวยังไม่มีเขาแค่ขอความร่วมมือ
อืม ยังสอบไม่จบเลยเหรอ
ใคร โก้ม ครับว่า มาสองวันเนี้ยเดี๋ยวพี่รอก่อนนะ เออแล้วเราได้รู้รู้รู้แน่ๆแล้วโทรบอกหน่อยบอกว่า ถ้ามันไม่ได้ก็จะได้เช่ามาเพราะไม่ได้ธรรมศาสตร์ ถ้าได้ก็ถ้าได้มันก็เป็นเรื่องดี เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเขาจะช่วยอ่าเอาอาหารมาช่วยบ้างมันก็จะดีไง โอเคก็ตามตามให้ด้วย ขอบคุณครับ ครับ รออีกวันสองวัน
เต็นท์เหรอ
มันบอกว่าน่าจะได้มันก็คล้ายว่ามันก็ไม่กล้าจี้เขามากมั้งก่อนจะรอวันสองวันน่าจะมันน่าจะได้อะเพราะเขาเขารู้แล้วอะ รอดูศาลฎีกาอะไร วันสองวันก็วันสองวันเราก็เต็นท์ส้มไปกลางอย่างผมว่า
เพราะเต็นท์ส้มนี่มันจะเท่ากับเต็นท์นั้นเลยนะ
คือ คือเราคิดเราเราคิดว่าที่เรารอตรงเนี้ยเพราะเราติดต่อไปแล้ว
แต่มันเตี้ยกว่า
แล้วถ้ามันได้สมมติว่าถ้าทรายก็ช่วยเต็นท์มาเนี่ยเขาอาจช่วยเรื่องอาหารพวกเราด้วย ใช่ปะล่ะ เออก็รอก่อนวันสองวันนะไม่ได้เดี๋ยวเขาไปเช่า
แล้วก็ของทรายนี่มันนี่เราไม่ต้องเช่าใช่ไหม
ของทรายจะไปเช่าทำไมเขาช่วยเขาช่วยฟรีดิ พอช่วยแล้วก็ยังอาจจะอ่าแล้วช่วยเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวบางทีว่าอาจช่วยเรื่องอาหารด้วยก็ได้ มันก็จะได้ อยู่ได้ยาวๆไป เพราะเงินตรงนี้มันก็หมุนเวียนอยู่ มันก็ไม่ได้มีเยอะ ก็มีคนโลนมาสนับสนุนร่วมด้วยเนี่ยมันก็มีเรื่อยๆแต่มันไม่ได้มากอ่ะ เราก็ไม่แน่จะพอไม่พอ บอกว่ารอวันสองวันบอกน่าจะได้ว่างั้นก็รอ เดี๋ยวจะต้องมีการก่อน เพราะว่าเรามันช่วยได้ปุ๊บก็อาจจะช่วยเรื่องอาหารด้วยเพราะเราเพราะเราตรงนี้แล้วเราต้อง ไม่เราหรอกกูเนี่ยมันต้องอาหารที่นู่นเนี่ยนะหน้าเรือนจำเลย แต่หน้าเรือนจำมื้อเดียวถ้าเย็นวันละสองพัน แต่รวมแล้วมันก็เยอะอะเราก็ใช้เยอะ เราไม่รู้หรอกเราอยู่ตามสภาพถ้าไม่มีใครช่วยเลยเนี่ย ไม่เราก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ได้นานแค่ไหนอยู่แม่งเงินหมดอ่ะ
อยู่กันแหละ
เอออยู่แม่งไปเรื่อย
ฉันก็ออกวันละพันกว่าบาท
ๆฮะ
ฉันก็ออกวันละเป็นพัน
มันจะออกเข้าไปอ่ะแกก็ต้องออก
ก็ออกไปดิ
เอาเรื่องของแกถ้าออกก็ไม่ต้องบ่นนะ
ใช่ก็บอกว่าช่วยอยู่
ไม่ต้องออก ออกเนี่ยไม่เอาไปเพราะเงินเงินของราษฎรเนี่ยที่ช่วยมาเนี่ย เออได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
กินข้าวกับอะไรกันอ่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
ข้าวแม่ข้าวของคาวอ่ะ
ข้าวซื้อมาแล้วหมดแล้วเหรอ
ของคาวที่ไม่ใช่ของหวานน่ะกินของหวานกันแล้วหนูยังไม่ได้กินของคาว
หมดแล้วยังข้าวอ่ะเดี๋ยวนู้นน่ะ
แม่ครัวมีข้าวอะไรกินถามแม่ครัวก่อน
ไอ้นกไอ้นกไอ้นกแดงบอกว่า ทำข้าวกับอีกไหมส่งมาถาม
แม่ครัวคะมีข้าวอะไรกินคะ
ถ้าเราก็ยังไม่รู้ว่าใคร
อันนี้ไลฟ์ในเพจหรือไลฟ์ในไหน
เบื่อข้าวสั่ง มันเป็นอย่างนี้กับข้าวที่เราสั่งเราทำ สั่งกินแถมมาหลายรอบแล้วเบื่อ แล้วมันก็ทำดูเดิมๆไปกินก็ข้าวผัดกะเพรา
เออ
เราถามกันตรงๆว่า สามสิบบาทเนี่ยยี่สิบบาทก็มีแล้วเออแต่ที่พอเราออกมาแต่ว่ามันไปตามราคา ก็พูด ว่ามันไปตามราคา
คอมเมนต์ผมไม่ขึ้นนะครับครับต้องขอโทษด้วยนะครับ
คนภาษาก็มีทำแต่ไม่เคยสั่งไง ที่ไอแมปมันทำมาให้ดีห้าสิบตัวร้อยกินได้แต่ว่าคุณภาพตามราคาคุณเข้าใจไหม
สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ
ด้านนั้นอะ ถ้าไปม็อบใหญ่ก็คือว่าชั่วคราวได้แต่เนี้ยเรากินอยู่เป็นประจำ แล้วเราก็ไม่ได้เยอะอะก็เลยคิดว่าซื้อเอาอย่างเงี้ยดีกว่า ได้หมุนเวียนเก็บเรา แต่เมื่อวาน ที่คนนั้นซื้อมาให้นะมีแต่คนบอกว่าอร่อย
อะไรอะ
ที่น้องมันซื้อมาให้
ข้าวอะไรอะ
แล้วเอาคลุกกะปิ
ต้องแปลกไงมันแปลกใหม่
แต่น่ากินเห็นแล้วมีปลาทูมีอะไรทั่ว เราไม่ได้กินแต่เห็นแล้วน่ากินมีน้ำพริก แต่ทำมีคนบอกว่าอร่อยเราก็เอาไปให้เรือนจำไงเราไม่ได้กินกันหรอก
เมื่อเช้าก็ข้าวมันไก่
สวัสดีพี่ทิพวรรณนะครับ
ข้าวมันไก่ก็คนเบื่อ
พอดีคอมเมนต์ผมไม่ขึ้นนะครับ
อันนี้ลองดูก็ซื้อมามีหลายอย่างมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรข้าวปลาอะไรอ่ะ
พี่ทิพวรรณบอกว่าไม่ต้องอดอาหารค่ะเก็บแรงไว้ขับไล่
เป็นข้าวปลา
พวกมันออกไปให้ได้ค่ะเหมือน เมื่อถึงเวลาแล้วเจอกันค่ะพี่น้องทุกคนครับผม ก็อ่าใจผมอ่ะก็ไม่อยากจะให้น้องอดนะครับผมนะครับ นะครับนะครับเพียงแค่เรามานั่งประจานมันทุกวันทุกทุกวันทุกวันเนี่ยพอแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องไปทำร้ายตัวเองนะครับครับที่อ่าที่อ่าอย่างที่พวกผมคิดนะครับผมนะครับ พี่กรณ์อ๋อสวัสดีครับพี่กรณ์นะครับ พี่กรณ์บอกว่าเอาแค่วันละมื้อเหมือนพระก็ได้มั้งหากกดดันได้จริงป่านนี้ศาลคงปล่อยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาโทรศัพท์ฉัน
นะครับ ก็
เกลียดแล้ว
ก็ผมคิดว่า ไม่ต้องอดดีกว่านะครับนะครับ
น้ำใครน้ำเธอ
ไม่ใช่ ทั้งหมดนี้พี่กรณ์อันนี้ปะใช่ไหม
น้ำใครเออนั่นแหละมั้ง
ไม่ใช่คอมเมนต์เราไม่ขึ้นไง
ถึงนะครับ
โอ๊ย
วันนี้ก็มีมะม่วงมา อ่ากี่กล่องนะพี่แผน
ไอ้มันบอกร้อยโลอ่ะไม่รู้
มีมะม่วงมาร้อยกิโลนะครับผมแล้วก็
ไอ้ไอ้คนบอกร้อยโลอ่ะ
เอาไปแจกจ่ายนะครับผมนะครับก็ให้พวกอ่า อ่ากทมบ้างหรือว่าอ่าพนักงานปั๊มบ้างนะครับไว้ให้ยังปั๊มอ่ะ ให้แล้วใช่ไหม
ปิ๊กจัดการให้ยังมึง มันบอกอยู่จะเอาไปให้
นะครับก็แบ่งแบ่งกันกินนะครับเพราะว่าอ่าของ ถ้าเกิดของมีเยอะนะครับผมนะครับนะครับก็แบ่งกันกินนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่แบ่งไปมันมันก็จะเสียนะครับ คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะหมู แล้วก็มันเหมือนว่าคน
ตอนนี้เรารอเต็นท์จากทรายนะ ให้คนที่สนิทกับเราติดต่อเข้าไปแล้ว คนที่รู้จัก ตอนนี้ก็รอวันสองวันน้องบอกรอวันสองวัน
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดพวกไอลิฟมาเดี๋ยวผมจะเข้าไปทำนี่ก่อนนะ
คือถ้า คือถ้าได้เต็นท์ที่ทรายมาเราก็ไม่ต้องเช่า อีกอย่างหนึ่ง ถ้าน้องให้เต็นท์มาทรายว่าเต็นท์มาก็อาจจะพิจารณาเรื่องอาหาร อาจจะส่งอาหารมาช่วยพวกเราด้วยเราจะได้ประหยัดไปเพราะเราเองก็ นะไม่ได้มี
ไอคนนี้มันใครวะ
มีใครมาเป็นหลักๆก็มีแต่พวกเราที่เรื่องกันมา
ใครอ่ะ เฮ้ยตกเหรอ
ที่อยู่เรื่อยๆ แต่ว่าถามว่าพอไหม
เป็นเพื่อนพี่แผนด้วยเป็นเพื่อน
ก็ แน่ใจว่าจะพอหรอกเพราะทุกวันนะ
อ๋อ
ตอนนี้มันมีพวกคนมาก่อนหน้านี้ที่ด้วยไง มาใหม่ด้วยก็ไปได้เรื่อย เราเราไม่ได้ใช้เฉพาะตรงนี้นะ
ไอหมูดูของเราคอมเมนต์มันขึ้นไหม
ตรงนี้สามมื้อก็จะมีพวกนี้เป็นการเหลือแล้ว
ในเครื่องนั้นน่ะมันไม่ค่อยขึ้น
เหรอ
เราใช้อยู่เยอะเหมือนกันแล้วก็เราตักตักข้าวให้กับเล็กไม่ได้เป็นประจำวันละห้าสิบห่อ ไอ้ตรงนู้นน่ะรู้แล้วไอ้ตรงนู้นน่ะแน่นอนว่าแค่มื้อเดียว ก็แค่สองพัน ได้ในตังค์ตังค์ให้ก็ ก็ใช้เงินแค่วันละสองพัน แต่ตรงนี้สามมื้อแล้วก็ มีกิ๊กหนึ่งมื้อก็ประมาณไม่ได้หรอกว่าวันละเท่าไหร่กันก็แล้วแต่ ไม่งั้นถ้าเกิดว่ามีคนมาช่วยธรรมกายช่วยเต็นท์มาเราก็ได้เช่าเต็นท์เนี่ยไอ้เต็นท์เช่าไม่เท่าไหร่ว่าเราเช่าทีเดียว แต่นี่เราก็ว่าฝากเขาด้วยบอกว่าเขาช่วยเรื่องเต็นท์แล้วก็จะช่วยเรื่องอาหารแล้วด้วยเราก็จะรอดตัวเราก็จะ
สองร้อยกว่า
อะ
ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ จะได้มั่นใจอยู่ได้ไม่นาน แต่ก็ไม่ได้เต็นท์ดับผู้ชายอยู่เดี๋ยวเราก็จะเช่าเต็นท์กัน เราก็จะอยู่ไปเรื่อยๆเท่าที่เราอยู่ได้
ถ้าเกิดมันเกินก็ยืมเงินพี่แผนก่อนแล้วตอนเย็นมาคืนเขา เพราะว่าแล้วก็ที่แรกว่าจะรับแค่ร้อยกิโลเพราะว่าเพราะตังมีแค่ร้อยกิโลอันนี้น่าจะเกิน
ตอนเย็นไม่มีกินข้าวแล้ว
เราช่วงนี้ต้องปั่นเงินก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเงินหมดนะครับผม นะครับ
เหรอ
ที่ศาลอาญากางเต็นท์ไม่ได้ครับเต็นท์เนี่ยคือจะมากางเนี่ย คือเราเช่าที่ไว้ข้างในสำหรับว่าถ้าฝนตกหนัก นะจะได้หาไปนอนข้างในได้เราก็จะได้มีที่ชาร์จไฟ
ผมขอขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับเพราะว่าคอมเมนต์มันไม่ขึ้นเลยครับผมนะครับอ่าน
ที่อาบน้ำเราไปเช่าข้างในเป็นที่โล่ง
อ่านไม่ได้เลยนะครับ
แต่มันก็ เขาก็ให้เราใช้ไฟได้เราเอามิเตอร์ไปติดแล้วเรามิเตอร์ไปติด
ต้องขออภัยนะครับสักครู่นะครับผมครับ